ถ้าคุณอยากเปลี่ยนคนเจ้าชู้ให้หยุด อยู่ที่คุณคนเดียว สิ่งที่คนเจ้าชู้ ต้องการคืออะไรครับเขาต้องการให้คุณปลุกความหิวในตัวของเขา ไม่ใช่ปลุกความน่าเบื่อในตัวของคุณ 1.1 ครับอย่าไปเรียกร้องถ้าวันนี้คุณเห็นว่าแฟนของคุณเนี่ยมันเริ่มมีความเจ้าชู้นะครับเริ่มที่จะมีกิ๊กมีน้อยนู่นนี่นั่นต่างๆอย่าไปเรียกร้องแต่ให้คุณใช้วิธีการขายฝันแทนครับ คนเจ้าชู้เนี่ยจุดอ่อนของเขาคือเขาหัวอ่อนครับเพราะเขาใช้สมองที่เราเรียกว่า reptilian brain สมองมนุษย์มี3ส่วน1เนี่ยเหตุผลครับ2ครับอารมณ์ครับและ3ครับสมองสัตว์ครับ หรือสมองสัญชาตญาณสมองส่วนนี้คิดแบบเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่สมองส่วนนี้เป็นสมองที่เห็นแก่ตัวเพราะเนี่ยคนเจ้าชู้จะใช้สมองส่วนเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นหลัก เมื่อมันเห็นแก่ตัวเนี่ยครับอะไรที่มันเห็นว่าได้ประโยชน์หรือ ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นมันจะเลือกสิ่งนั้นเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องหัดขายฝันให้เป็นครับเช่นไรครับถ้ามีโอกาส สิ้นปีนี้เราน่าจะไปเที่ยวที่หนึ่งที่ใดเราไม่ได้บอกว่าไปทัวร์แต่ว่าถ้ามีโอกาสเราจะสร้างบ้านหลังละเท่าไหร่ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะซื้อรถยังไง ราคาเท่าไหร่ คุณต้องหยอดเอาไว้ครับเพราะสมองของคนเจ้าชู้มันโฟกัสเพียงแค่ผลประโยชน์ของตัวเองถ้ามันคาดหวังว่าตัวเองจะได้ประโยชน์มันจะไม่อยากผิดหวังเมื่อคนเจ้าชู้ไม่อยากผิดหวังมันจะไม่ยอมไปจากจุดนี้ครับเหมือนครูคมบอกว่าถ้าคุณจ่ายเงินมา100 บาทครูคมจะให้ทองคุณ1 บาทแต่พอคุณจ่ายมา100ครูคมให้คุณไม่ครบ1 บาทคุณจะทำไงครับต้องรบเร้าอยากได้คือจิตมนุษย์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราวาดฝันอะไรให้กับเขาแล้วเขาเชื่อไปแล้วเนี่ยมันจะไม่อยากผิดหวังมันจะอยากจดจ่ออยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้ครับ เพราะเนี่ยเวลาคุณขายฝันเนี่ยมันเลยทำให้คนจดจ่อคุณครับและไม่อยากถอยไปจากความสัมพันธ์แต่มันเป็นเพราะวันนี้คุณขายฝันไม่เป็นสิ่งที่คุณทำได้อย่างเดียวคืบ่นก่นด่าทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อครับในขณะเดียวกันคุณทำอะไรครับไปพยายามเรียกร้องรบเร้าครับความสัมพันธ์ของคุณเลยแย่ลงไปในทุกๆวันในทุกๆวันครับ จำไว้นะครับสมองของคนเจ้าชู้เป็นสมองที่เห็นแก่ตัวครูคมจะบอกให้นะคนเจ้าชู้มีจิตวิทยาหลายๆอย่างที่นำไปใช้ไม่เหมือนกับคนปกติเพราะคนปกติมันจะใช้สมอง3ส่วน1สมองส่วนอารมณ์นะครับดูหนังฟังเพลงมีเศร้ามีท้อมีเฟลต่างๆสมองส่วนเหตุผลนะครับคิดอะไรเป็นตรรกะบ้าง1 2 3 4นะครับมีการคิดวิเคราะห์แต่คนเจ้าชู้ไม่เลยครับมันใช้ reptilian brain เป็นตัวนำใช้ความอยากเป็นตัวนำใช้อารมณ์เป็นตัวนำและคุณสังเกตดูนะครับคนเจ้าชู้เวลาคุณพูดอะไรนิดหน่อยหรือคุณจับผิดเนี่ยมันจะวีนและเหวี่ยงใส่คุณทันที หรือเวลาคุณไป พูดจาขัดอะไรมันนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะท้าเลิกหรือมันทะเลาะหรือมันจะเงียบใส่คุณทันทีครับมันจะวางอีโก้กับคุณทันที เพราะงั้นเนี่ยครูคมมี9จิตวิทยาครับ ที่คนเจ้าชู้เนี่ยจะต้องเสพติดคุณครับให้พิมพ์รหัสครับ เจ้าชู้ติดนะครับ และเดี๋ยวคุณจะได้9กลยุทธ์เลยครับนะครูคมกล้าท้านะครับหรือเอาหัวเป็นประกันครับว่า9ข้อนี้จะใช้ได้ผลดีที่สุดสำหรับคนเจ้าชู้ครับ